สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาดูต้นไม้ใบเขียวๆกัน ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ ต้นไม้นะครับที่ ไม่เคยเห็นต้นที่ ใบเขาเนี่ย ใบแบบใบใหญ่ๆของเขาเลยนะครับเพราะว่า ก็คือโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็หั่นโดนหั่นโดนหั่นแล้วก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้โตกัน แต่ถ้าเกิดไปดูต้นไม้ต้นอื่นๆนะครับถ้าเกิดย้อนไป สักระยะหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเงินไหลมาด่างขาวเงี้ยนะครับก็คือยืดยืดสักหน่อยนะครับก็ ตัดทำจำนวนกันแล้วนะครับ ส่วนพวกใบ ใหญ่ๆนะครับก็ยังไม่ค่อยเห็น ก็จะเป็นใบเขียวๆพวกนี้ก็ มีไว้ก็ เพลินตาดี นะครับ สร้างสีสันให้กับ สวนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ทีละต้นสองต้น อ่า หรือแม้กระทั่งนี่นะครับไทคอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้นใหญ่ๆก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ก็ส่วนมากก็จะโดนหั่นกัน พิงค์ปินเซตเงี้ยนะครับก็สวย อ่าแบบนี้ก็โดนหนอนกินไปแล้ว แม้กระทั่งต้นนี้นะครับ นี่ก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับที่ ยาวได้ไม่ทันไรนะครับยังไม่เต็มฟอร์มก็โดนหั่นไปแล้วนะครับอันนี้ก็ สามหู ก็สักพักก็คงจะเห็นถึงห้าหูนะครับ นี่ก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองหรือตระกูลซิงโกเนียมนะครับ ที่เป็นอย่างเช่นแพนด้าอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็โดนหั่น เป็นตัวอย่างของการโดนหั่นนะครับสำหรับเงินไหลมาด่างเหลือง อันนี้ก็คือ ไตคัลเลอร์นะครับที่ยังไม่เห็น ใบที่เขาเต็มฟอร์มก็คือมีห้าหูนะครับ ก็เห็นหั่นหั่นหั่นกัน นะครับตระกูลซิงโกเนียมก็ ค่อนข้างที่จะ โดนหั่นกันเยอะนะครับ เออต้นนี้นะครับ ฟิโลหูช้างนะครับ ซึ่งก็มีความสวยของใบใหญ่นะครับ ใหญ่ถ้าได้เต็มฟอร์มใบสวยๆใหญ่ๆนะครับอย่างใจแอนอย่างนี้ก็ มอนสเตอร่าใจแอนนี้ก็ ดูสวยนะครับ แบ็คคาร์ดินัลนะครับ จะเป็นอีพีนะครับซึ่งแต่ก่อนก็โดนหั่นเป็นประจำเหมือนกัน เกิดได้ดูฟอร์มสวยๆของต้นไม้นะครับ อย่าง ตัวนี้นะครับเป็น เน็กไทนะครับก็ยาว ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนได้นะครับ ก็จะมีความสุขที่ได้เลี้ยงได้ดูแลเห็นฟอร์มใหญ่ๆของเขา เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ นี่ก็ดูสวยเหมือนกัน จันนาคนะครับ จันนาคกลาย นะครับ จันขาว หรือจะเป็นต้นนี้นะครับ ขาวจั่วเลย โพเจ็ดสีนะครับ นี่นะครับก็คือมอนสเตอร่าใจแอนนะครับถ้าเกิดมีรอยฉลุแบบนี้ ฉลุเยอะๆก็จะสวยครับก็คือไม้เขียวๆก็สวยได้เหมือนกัน โดนหั่นไปแล้ว กำลังแทง หลอดใหม่ สองสาม ยอดมานะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็โดนหั่นไปแล้วนะครับก็เริ่มโต ทำฟอร์มสวยๆกันส่วนมากก็จะแช่น้ำนะครับ แช่น้ำแล้ว สะดวกสบายดี ดูราก นี่นะครับรากก็ มาแล้ว หรือจะวางบนหินภูเขาไฟแบบนี้นะครับ ส่วนต้นที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับที่ บอกว่าเป็นต้นที่ ยังไม่เห็น ใบเต็มฟอร์มของเขานะครับ ก็คือต้น ไม่ใช่ก้ามกุ้งนะครับเป็นต้นนี้ครับ ต้นนี้ คือ มอนสเตอร่า โอบิคัวเปรูนะครับ นี่ จากแต่ก่อนนะครับต้นละหลายบาทมาก ตอนนี้ ฟอร์มขนาดนี้ก็พันกว่าบาท สองพัน นะครับ สองพัน กว่าบาท ซึ่งก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับ กว่าจะ สะสมกว่าจะหามาได้ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง เอาละ นี่นะครับ ลักษณะของ ใบของเขานะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับ จะขาด จากกันแล้วอย่างนี้นะครับ นี่นะ เป็นเส้นใบที่ ขาด มีรอยฉลุ แล้วใบเหมือนจะขาดแต่ไม่ขาดนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เหล่านักสะสมนะครับ อยากจะมีไว้สะสมสำหรับ มอนสเตอร่าโอบิคัว เปรู ซึ่งของผมก็ โดนแล้วนะครับ โดน หอยทากกินไปแล้ว กินยอด ก็รอใบใหม่ออกมาครับ ก็รอรากไว้อยู่ อยากเห็น ในความรู้สึกของคนที่อยากที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็อยากเห็นต้นไม้ฟอร์มใหญ่ๆ เต็มฟอร์มของแต่ละต้นที่ตัวเองนั้นปลูกไว้ นะครับ ถ้าไม่รีบร้อนนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ราคาต้นไม้ก็ ลงมาเยอะ ก็เลี้ยงดู อย่าปล่อยปละละเลย อย่าปล่อยทิ้งปล่อยปล่อยขว้างนะครับ สงสารเขา เราอุตส่าห์เลี้ยงมา เราอุตส่าห์ดูแล เราอุตส่าห์ปลูกมานะครับ ก็เลี้ยงต่อไปนะครับ ปลูกต้นไม้ให้มีความสุข ส่วนต้นไหนที่ดูแลไม่ไหวนะครับ ก็ ปล่อย อ่า แบ่งปันกันบ้างนะครับ แบบนี้ก็ได้ เอาที่ดูแลไหว ครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของโอบิคัวนะครับ ถ้าเกิดตัดวางข้อก็อยู่ข้อละเกือบ อ่าเกือบพันนะครับ เกือบ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดต้นเล็กๆ ใบเล็กๆ แบบนี้ ใบเล็กๆ แบบนี้นะครับ ใบเล็กแบบนี้ สองสาม ใบก็ อ่าเกือบ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใบใหญ่แล้ววางข้อก็ราคาเกือบ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นข้อเล็กๆนะครับ นะครับ ข้อเล็กๆแบบนี้นะครับ วางข้อ เห็นอยู่ในกลุ่มก็ข้อละ สามสี่ร้อย นะครับ สามสี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่ อันนี้ก็คือราคาของโอบิคัว ซึ่งถ้าเกิดใคร สนใจที่จะ หามา เป็นต้นไม้สะสมนะครับ ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มของ Obliqua Monstera Obliqua Thailand ได้นะครับก็จะมีเพื่อนๆที่ปล่อยกันนะครับแบ่งปันให้สะสมกันเอามาปลูกมาดูแลมาชื่นชมความสวยงามของใบเสน่ห์ของใบของแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของไม้ด่างที่ ราคาเนี่ยน่าสนใจน่าจับต้องนะครับแล้วก็นำมาปลูก ได้เช่นเดียวกัน จะเป็น ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับมีไว้สะสม มีไว้ดูแล ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งในการปลูกต้นไม้ นะครับเพราะว่า ได้ ผ่อนคลายนะครับได้ผ่อนคลายความวุ่นวายทางสังคมนะครับก็หันเข้าสวนหันเข้าบ้านแล้วก็ดูต้นไม้ให้เพลินตาให้ผ่อนคลายนะครับ รับพลังบวกจากต้นไม้ขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรคอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ จะขอให้ทุกคน ปลูกต้นไม้ด้วยความสุขนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ